สวัสดีครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jona Channel กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็จะพาทุกคนไปลุ้นเซฟฟรีกันอีกเช่นเคยนะครับ และวันนี้เนี่ยก็จะไปอ่าลุ้นเซฟฟรีกันที่ map ช่องเขานะครับอ่าเป็นอ่าเซฟฟรีตรงนี้นะครับจะอยู่ตรงที่ศาลนอร์เตโนนะครับก็เป็นเซฟไขนั่นเองนะครับเป็นเซฟฟรีเนาะเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะไปดูให้เองนะครับว่าไอเซฟตรงนั้นเนี่ยมีของดี drop หรือเปล่าเอาเป็นว่าก่อนที่จะไปดูคลิปเนี่ยก็อย่าลืมเตรียมข้าวเตรียมขนมมากินด้วยแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปเพลินๆเนาะโอเคครับพร้อมกันหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลย Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกมเติมเกม Arena Breakout ในราคาถูกคุ้ม ยิ่งเติมยิ่งลด ราคาใหม่ถูกลงกว่าเดิม เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ แล้วไปเลยเหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด สิบ เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์เติมถูกเติมคุ้มเติมไวเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต้อง Richman Shop เท่านั้นลิงก์ใต้คลิปนะครับโอเคครับผมก็เข้ามาถึงเซฟแรกเป็นที่เรียบร้อยนะครับมาดูกันซิว่าเซฟแรกเนี่ยผมจะได้เป็นอะไร ทุกคนลองคอมเมนต์มาดูครับว่าทุกคนได้อะไรกันบ้างครับจากเซฟนี้อยากจะบอกว่าคนเปิดนี่ท้อมากๆเลยครับสำหรับเซฟแบบนี้และถ้าเปิดออกมาเนี่ยเจอของไม่คุ้มค่าเนี่ยยิ่งท้อหนักกว่าเดิมครับ ไม่ต้องหวังอะไรเยอะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นข้างในเซฟพร้อมๆกันเลย เป็นยังไงล่ะครับทุกคนเชื่อผมหรือเปล่าครับเปิดมาแบบนี้นี่อ๋อหนักกว่าเดิมเดี๋ยวเราไปดูเซฟต่อไปกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับผมก็มาต่อกันกับเกมที่สองครับมาลุ้นกันสิว่าเกมที่สองเนี่ยจะได้ของดีกว่าเกมแรกหรือเปล่าพอมาซีซั่นห้าเนี่ยเห็นหลายๆคนนะครับบอกมาว่าของแดงออกดีแต่ตอนนี้เนี่ยผมยังไม่เห็นมีเลยหลอกกันนะเปล่าเราอะ ของที่ได้มาเนี่ยแย่กว่าเกมแรกซะอีกครับ เป็นอะไรที่เกลือสุดๆเลยเลยครับทุกคนในเกมที่สองเนี่ยผ่านไปเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อครับสำหรับเกมที่สาม เรามาดูเกมที่สามกันบ้างครับว่าเกมที่สามเนี่ยจะเป็นยังไงของแดงที่เราหวังเนี่ยจะเจอหรือเปล่าครับหรือว่าผมใช้ดวงไปหมดแล้วจากซีซั่นสี่คลิปที่แล้วเนี่ยของแดงไม่ออกสักชิ้นเลยครับถ้าคลิปนี้เนี่ยไม่ออกอีกก็แสดงว่าดวงผมหมดเป็นอย่างแน่นอนล่ะครับ และของข้างในเซฟในเกมที่สามเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยได้มาเป็นโคเอิญสามกองครับพร้อมกับของม่วงอีกหนึ่งชิ้นเดี๋ยวเราไปลุ้นเกมต่อไปกันเลยดีกว่าครับเกมนี้เนี่ยเกลือเป็นที่เรียบร้อย มาลุยกันต่อครับสำหรับเกมที่สี่ของแดงไม่ออกเราไม่พักครับอันนี้ล้อเล่นนะ เดี๋ยวเราไปไขเซฟและลุ้นไปพร้อมๆกันเลยครับ และในเกมนี้เนี่ยบอทซองใครก็ไม่รู้ครับผมละกลัวจังหวะเปิดเซฟมากๆเลยเปิดอยู่ดีๆเนี่ยหัวอาจจะหลุดก็เป็นได้ครับ ในเซฟที่สี่เนี่ยก็ยังเกลืออยู่เหมือนเดิมครับของทองของทองนี่ยังไม่เจอเลยเรียกได้ว่าตั้งแต่เปิดมาเนี่ยโคตรจะเกลือเลยแหละครับ และหลังจากที่ไปทะเลาะกับบอทบอสเสร็จนะครับเดี๋ยวเรากลับมาดูเซฟของเราต่อดีกว่า มาแล้วครับของทองชิ้นแรกครับก็ถือว่าโอเคมากๆเลยถ้าเปิดมาเจอแบบนี้เปิดมา สี่ห้า เกมครับเพิ่งจะเจอฮะของทองเกมนี้ของทองมาเกมหน้าของแดงต้องออกละครับพร้อมกันหรือยังครับที่จะไปดูของแดงกันเกมหน้าเนี่ยผมเชื่อว่าของแดงต้องมา ตอนนี้เราก็มาถึงเกมที่หกแล้วครับทุกคนเกินครึ่งทางแล้วครับมาดูกันสิว่าเกมที่หกเนี่ยของแดงจะมาหรือเปล่าไปลุ้นข้างในเซฟพร้อมๆกันเลยครับ และตกใจหมดเลยครับไอเราเนี่ยก็คิดว่าสิงโตจะมาฮะแต่ก็ไม่เป็นไรครับเกมนี้ของทองชิ้นที่สองก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ถือว่าเริ่มจะขยับจากของม่วงกลายเป็นของทองแล้วครับอีกไม่นานก็คงเจอของแดง ในเกมที่เจ็ดนี้เนี่ยก็ทะเลาะกับบอทบอสกันอีกแล้วครับงานนี้เนี่ยมีอ้วมกันอีกแล้วครับ อยากจะบอกว่าบอสตรงนี้เกิดบ่อยมากๆเลยครับทุกคน ใครที่คิดจะมาเล่นตรงนี้เนี่ยก็ต้องระวังหน่อยนะครับบอทคมซะเหลือเกินฮะ เห็นไหมล่ะครับวิ่งมาเช็คใกล้ๆเนี่ยก็เจอศพฟรีซะแล้วครับ หลังจากที่เคลียร์ด้านนอกเสร็จนะครับกลับมาด้านในครับมาลุ้นเซฟฟรีเราต่อเพราะว่าของแดงเนี่ยยังรอผมอยู่ครับเฮ้ เป็นไงล่ะครับแดงแจ๋เลยครับอิ่มหนำสำราญผมบอกแล้วครับ เอาละครับมาดูเกมที่แปดกันต่อครับทุกคนมาดูกันสิว่าข้างในเซฟเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างครับของแดงจะไม่ออกให้ผมจริงๆหรอครับทุกคนผมน่าจะต้องไปทำบุญครั้งใหญ่แล้วเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูข้างในเซฟพร้อมๆกันเลยครับ เรียบร้อยครับทุกคนออกมาจนได้ครับผมบอกแล้วฮะดวงผมมันยังมีอยู่จังหวะนี้เก็บเข้าเซฟอย่างไวเลยครับทุกคนน่าจะไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แล้วล่ะครับก็ถือว่าดีครับไม่ต้องตามหายากครับสำหรับซีซั่นห้า และเมื่ออิ่มแล้วเนี่ยก็ต้องออกแล้วนะครับและมูลค่าในการออกครั้งนี้นะครับอยู่ที่เจ็ดล้านสามแสนครับถือว่าโคตรจะอิ่มเลยละครับและอยากจะบอกว่าผมได้ซีดีมาเกือบครบทุกซีซั่นแล้วล่ะครับขาดแค่ซีซั่นสองผมหาไม่เจอ กลับมาลุ้นเซฟกันต่อครับสำหรับเกมที่เก้าเพื่อได้อีกสักแผ่นหนึ่งครับตอนนี้เนี่ยมีแรงเปิดมากๆเลยครับสำหรับเซฟแบบนี้ และเกมที่เก้าเนี่ยกลับเมื่อเกลือเหมือนเดิมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูเกมที่สิบเกมสุดท้ายกันครับทุกคน โอเคครับผมมาถึงเกมที่สิบแล้วครับเกมสุดท้ายและท้ายสุดมาลุ้นไปพร้อมกันครับว่าเกมที่สิบเนี่ยผมจะได้ของดีๆหรือเปล่าสมมติว่าได้ของม่วงหรือเกลืออีกเนี่ยก็ไม่ต้องแปลกใจเลยละครับผมคงจะใช้ดวงไปหมดแล้วครับสำหรับซีซั่นนี้เดี๋ยวเรามาดูของข้างในเซฟพร้อมๆกันเลยครับ ก็ตามนั้นครับเกมที่สิบเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยเหมือนเกมที่แล้วเลยล่ะครับโอเคครับผมก็เป็นไงกันบ้างครับเปิดมาสิบเกมเนี่ยชอบกันหรือเปล่าครับโอเคครับผมก็วันนี้นะครับคือคุ้มค่ามากๆเลยนะครับเปิดมาเนี่ยเจอซีดีครับมูลค่าเจ็ดล้านเลยก็ถือว่าโอเคมากๆเลยครับสำหรับเซฟนี้แต่ก็ยังว่าครับมันก็ไม่ได้ drop ง่ายเสมอไปเนาะก็อาจจะอัตราการ drop นี่น้อยมากๆเลยแหละครับจากที่เปิดมาของแดงนี่ไม่เจอเลยครับหรือว่าตรงนี้ซีดีออกง่ายครับก็สามารถพูดคุยกันได้เนาะคอมเมนต์มาโอเคครับผมชอบกันหรือเปล่าครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับจะขอบคุณมากๆเลยก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้วเนาะไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ